สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาแชร์คลิปวิธีการเพาะถั่วงอกนะคะ จาก ตะกร้าขนมจีนนะคะ อันนี้เป็นตะกร้าขนมจีนที่เรามีอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะ อันดับแรกเราก็ ล้างตะกร้าขนมจีนนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เพราะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดเนี่ย เวลาตอนที่เราเพาะถั่วงอกค่ะ มันอาจจะมีพวกเชื้อราอะไรเงี้ยทำให้ถั่วงอกของเราเน่าหรือไม่สวยได้นะคะ เป็นของที่เรามีใช้อยู่ในครัวเรือนอยู่แล้วเนาะ ล้างแล้วก็คว่ำให้แห้งนะคะ ล้างตะกร้าขนมจีน ล้างไปก่อน ตะกร้าใหญ่ตะกร้าเล็กใช้ได้หมดเลยนะคะ ถั่วงอกนี่สำหรับแบบใครชอบกินสดๆนี่แนะนำให้เพาะกินเอง เพาะกินเองจะปลอดภัยนะคะ ไม่มีสารฟอกขาวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็น้ำที่เราใช้รดเราก็ใช้น้ำสะอาดรดอะ ล้างเลยค่ะ ล้างไป ล้างให้สะอาด อืม โอ้แตกวันนี้แตกนี้เกราะมาแล้วอ่ะ อันนี้ไม่เอา แตก ล้างแรงไปหน่อยมือหนัก นี่ค่ะล้างไป อืม หรือถ้าใครไม่มีนะคะ ถ้าใครไม่มีตะกร้าขนมจีนมาอย่างเงี้ย เราก็ใช้ตะกร้าแบบนี้ได้ค่ะ นี่ ตะกร้าใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราซื้อมาจากร้าน เอ่อ ร้านทั่วไปอ่ะ ร้านขายของ ยี่สิบบาทอ่ะ ทุกอย่าง ยี่สิบบาท อะไรอย่างเงี้ย ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ให้มันโปร่ง ให้มันโปร่งแสง ตะกร้าที่เราเอาไว้ล้างผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ล้างนะคะ ความแห้งๆ อันนี้เราล้างไว้นะคะ แล้วก็ ที่เราจะเพาะก็เพาะพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราค่อยมาเพาะกันเนาะ เพราะว่าถั่วงอกที่เราจะเพาะเราต้อง แช่น้ำไว้ด้วยหนึ่งคืนนะคะ ทำเลย ทำไว้ค่ะ ทำไว้ให้แห้ง อันนี้ใส่ออกเลยค่ะ ล้างเข้าไป ค่อยๆไหลนะ โอ้อันนี้ยังไม่ อันนี้เหมือนมีคราบอะไรติดนะ เอาออกนะคะ ล้างให้สะอาดค่ะ ต้องไว้ นี่นะ เด็กเลยหนู ลองกินนะคะเนี่ยเนาะ ก็ได้อยู่นะ นี่ค่ะ โอเค ล้าง ต่อไปก็เป็นถั่วงอกนะคะ ใส่เข้าไป น่าจะ ใส่จานมันเต็มโอเคอันนี้ไม่เอา โอเคใช้เป็นอันนี้นะคะแล้วก็ ถั่วงอกที่เราจะเพาะนะคะก็ ใช้เป็นแบบยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าเป็นเกรดที่เป็นถั่วงอกกินนะคะถั่วงอกของกินสำหรับกินอย่างเงี้ยค่ะที่เราไปซื้อตามร้าน พวกร้านเกษตรทั่วไปที่มันแบบ ไม่ใช่เกรดของกินอ่ะเรากลัวว่าเขาจะเคลือบสารอะไรมาอย่างเงี้ยค่ะ เคลือบสารฆ่าแมลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมานะคะ เนาะ สี่ อันนี้แม่น้องยิปก็กะกะเอานะคะ แต่จริงๆเนี่ยนิดเดียวเนี่ยเราก็พอได้เยอะนะคะเนี่ยพอได้เยอะมากๆเลยนะคะ เนาะโอเคค่ะ จากนั้นก็ ล้างค่ะล้างน้ำ เห็นไหมคะเกรดของกินน้ำจะใสแบบนี้เลย นี่ค่ะ เห็นไหม แล้วก็แช่ไว้ค่ะ แช่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ แม่น้องกลัวไม่พอ ขออีกหน่อยกลัวไม่พอ โอเคโอเคพอแล้วค่ะแต่เยอะไปเดี๋ยวตะกร้าที่เราจะพอก็จะมันจะมีไม่เพียงพอ นะคะนี่ค่ะก็ทิ้งเอาไว้หนึ่งคืนนะคะนี่ทิ้งไว้อย่างนี้เลยหนึ่งคืนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาดูกันค่ะ